雷の呼吸一の型。
ปั๊บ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 
ได้ปะ
ปั๊บ
เคลียร์ไม่ได้ปะ
ปั๊บ ปั๊บ อะไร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  อ้าอ้าปั๊บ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  กูเก็บไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาวะเอาวะเอาวะมหาเทพหมอลำมาแล้ววะปั๊บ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 
หลบกูกระต่าย
โอ้ตายแล้วจ้า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อือหือ
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของ murad นะครับเป็น skin ของ zenitsu นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเริ่มต้นอยู่ที่เก้าคูปองนะครับผมซึ่งระยะเวลาตั้งแต่หกสิงหาคมถึงสองกันยายนนะครับผมซึ่งผมจะพาไปดูว่ามันต้องสุ่มอย่างไรนะครับผม ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกนะครับผมขั้นแรกขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกซึ่งมีทั้งหมดหกขั้นซึ่งแต่ละขั้นก็จะมีกุญแจอยู่ซึ่งถ้าได้กุญแจมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาสุ่มในกล่องนี้ทีหนึ่งว่าเราจะได้อะไรครับ ซึ่งผมเสียไปเท่าไหร่แล้วเหรอก็ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับเหมาหมดกระดาษเลยซึ่งถ้ารวมคูปองเนี่ยน่าจะประมาณห้าพันแปดร้อยคูปองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโคตรแพง ทำไงได้ก็คนมันไม่มีดวงอะ พอคนไม่มีดวงเป็นเงี้ยแหละราคาก็ประมาณถ้าตีไทยก็น่าจะประมาณสักสี่พันห้า สี่พันหกบาท สี่พันหกร้อยบาทนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับผม
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。努力するのは苦手です。地道にコツコツやるのが一番しんどいです。
และนี่ก็คือการเปิดตัวของ zenitsu นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโคตรเท่ สกิลก็โคตรอลังการเลยครับ และนี่คือ rune item พลังแฝงของ murad ที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับผมซึ่งผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับเซตแรกนะครับผมผมจะได้เป็นสาย offlane นะครับผม ซึ่งก็จะมีเดี๋ยวมาดู item กันก่อนนะครับผม ซึ่ง item เนี่ยผมจะใช้เป็น ไอ รองเท้าลด cooldown Spear of Longines Omi Arm Broken Spear อืมกะว่าจะไม่ใช้ผมใช้เป็นมุรามาสะเลยดีกว่าแต่ว่าในกรณีของมุรามาสะเนี่ยผมกะว่าแต่ความจริงอะมันใช้เซตนี้เอาก็ได้ครับไอ Broken Spear เนี่ยใช้เอาก็ได้ครับแต่เพราะว่าผมอะมันผมในไอรูปของผมที่ใช้อะมันจะมีลด cooldown ด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวตอน late game เนี่ยผมจะขายไอรองเท้านี้ทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น ไอ เป็นรองเท้าสถานะแทนแล้วจะเป็นจากเนี้ยเป็น มูรามาสะแทนแต่ว่า อันนี้คือในช่วง late game นะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ยจะเอาเป็น โบเคนก่อน นี่ในเซตนี้จะใช้เป็นโพเคนก่อนในช่วงแบบว่ากลางๆหน่อยแล้วถ้า late แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็น เป็นรองเท้าลดสถานะครับผม ส่วนอาชีพที่ห้าเนี่ยผมกล่าวจะเน้นแบบ damage จ๋าๆเลยครับก็จะเป็นดาบ เวลทูธ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยผมกล่าวว่าเก็บไว้แบบว่าการตายแบบจะไปล้วงเนี่ยแล้วอาจโดน burst ตายก็เอาเป็นตายเกิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ส่วนพลังแฝงก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้เป็น Curse of Death Devil Call แล้วก็ Shadow Blade ส่วนอันนี้ก็ จะใช้เป็นสร้างความเสียหายแล้วก็สร้างจอก่อนอย่าง Holy Weapon กับเอกเอานี่ก็ได้แต่สำหรับผมนะผมเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม ผมจะใช้เป็น ไอ้นี่ นี่จะเอาเป็น Recovery บวกมาแทนครับเพราะว่ากะเอาไว้ save หน่อยหน่อย อันนี้คือเอามาเอามาไว้ save ไว้ save นิดนึงครับ แต่ถ้าทุกคนแบบว่าอยากจะเร่ง damage ก็ใช้แบบอันเมื่อกี้ได้เลยครับที่เป็นสีเหลืองสองอัน ส่วน rune เนี่ยผมกะว่าจะใช้ เออนี่นี่นี่มันคืออันนี้นี่ที่ผมทำไว้นี่ จะเป็น Blue Select สิบ Protect สิบแล้วก็ Protect สิบซึ่งอันนี้เนี่ยพอผมผมทำไว้เพราะว่าอยากได้ลด cooldown นะเอามาแทนแบบว่าในช่วง late game แบบว่าเราจะตายเงี้ยแล้วอาจจะตัวขัดก่อนที่เราจะได้ใช้ skill เลยใช้เป็นนี้ใช้เป็นรองเท้ากับสตาร์แทนส่วนส่วน ส่วน skill Challenger ผมจะใช้เป็น Execute นะครับผม เอาแล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับการบอกรู้ item พลังแฝงของ murad ที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมดธรรมดานะครับไปรีวิว skin เฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะสวยงามอลังการแค่ไหนก็เดี๋ยวจะไปดูกันครับผม Let's go
雷の呼吸一の型。霹靂一閃。変わりたい。ちゃんとした人間になりたい。
เล่นนี่ดีกว่า
ลุย
ไม่ได้เล่นน้องนะนะ เฮเลนก็ work นะ
เอาแล้วก็เอาเลย
เราจะซีเนียลดิ หรือว่าจะเอาไปแกล้งคนดีเอาอวตารไปแกล้งคน
ฟึบอื้อหือ ไปสกินอย่างเท่แต่กูเจอฟลอเรนติโนอีกแล้ว
พี่อย่าลืมนะว่าพี่เวลา หนูกับพี่มัน combo กันอย่างหนึ่งนะ
คอมโบดิรู้ ท่าหนึ่งอะ
อืมแต่พี่ลองแบทแมนด้วยก็ดี ซีซีมันก็
เยอะดิ
<laughs> แค่เอาเองซื้อว่าล่ะ แหม ว่าจะเล่นเมดเลยดีไหม หยิบไม่ทันอยาก เออเนี่ยไม่ค้างแล้วเออค่อยชื่นใจหน่อย โอ้ยเล่นขอโทษ
อื้อหือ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  เดี๋ยวเราต้องเวลหนึ่งกับฟลอเรนติโนโอเคเวลสองปึ๊บเจ็ดเคท่าสองเป็นหลุม ปึ๊บปึ๊บ คิดว่าฉันจะโง่เดินไปข้างหน้าหรือไปเว็บปาร์กลับหรอก ปึ๊บ รอบนี้เจอตันเยอะขอออกเป็นรองเท้ากับสถานะเลยก็แล้วกัน ปั๊บโอ้โหไม่ตาย ไม่นะได้เผลอไปลาก
โอ้โหเวเลยกูร่วงเลย
ไม่นะ ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวกูกลับทันแต่เพื่อนกูชิบหายแล้วไง
ปั๊บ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 โอ้
โทษโทษโทษมึงอย่าเพิ่งเล่นสิมึงรอกูก่อน
เค แล้วก็ปั๊บปึ๊บกลับ สองสาม สี่ แล้วก็ปั๊บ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 ไปละ
มันเล่นตัวเคาน์เตอร์นี่หว่าเพิ่งเห็น
เออ skill หนึ่งหมด
พี่หนูเพิ่งเห็นนะเนี่ยแม่งเล่นตัวเคาน์เตอร์นี่หว่า
ใช่มีก็ตัวนี่มากี่ตัว ปุ๊บปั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 ๊บ อืม ปุ๊บปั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 ๊บ แล้วก็หลบ
ก็แบบเพื่อน ไม่ออกช่วยไม่ได้ โอ้แม่ง
雷の呼吸。
เมกวกกันเตือนชิ้นแรกเออมันยังแบบพอแบบ รู้งานอยู่
โอ้โห
女の子が泣いてる。
มันคูดาช้าไปนิด
ใจ ตัวเอง
เออ โอ้โหแบ็กแมนมาพอดีอีก
ตัวถูมันเยอะจัดเลยอะ
雷の呼吸一の型。怖い怖い怖い。
อืมโดด โดดปากากะ
雷の呼吸一の型。
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อือหือ ชิบหายอือหือโดนแรดอีก
อ่าอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ว่าอยู่แล้ว ระวัง ก็ต้องค่อยๆเล่นเหรอพี่มีตัดเลือดน่าจะเล่นได้ เพราะว่าตอนเนี้ยหนูป้อมช่วยออกเนี่ยโซ่ที่มันเป็นตัวทำจังหวะเบียดอะ โอ้ยโอ้โหเชี่ยคิดว่าจะไม่ฟรีเหี้ยเริ่มละ
อ้าวอะไรเนี่ย
สี่ค่ะ
โอ้โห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 เยอะเกินเยอะเกิน
ไม่ทันแล้วเลย
อะไรทัน เอ้า ปึกโอ้โหไม่ปึก ไม่ปึกด้วย ไม่ปึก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 โอ้โห
เหี้ยตายสาม
เรียบร้อย ตายหมดตี้
守る。雷の呼吸一の型。
ปั๊บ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 
ได้นะ
มาดิ
เชียร์ไม่ได้นะ
มา มา อะไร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  อ้าวอ้าวปั๊บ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  โอ้ยเจ็บปวดไปแล้ว
กูเพิ่งได้ตัดเลือด
ไปละ อ้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย อืมโดนไปซะ กลับมาจ้าแล้วก็ ไปเจิม เฮ้ยจุ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาวะเอาวะเอาวะมหาเทพหมอลำมาแล้ววะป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 ะ
ตัวกูก็ตายอีก
ไปแล้วจ้า อืม ยิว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  หนึ่ง ปับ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  หนึ่ง ปับปับปึ๊บ ปับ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  อ้าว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 โอ้โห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 ปับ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 
เฮ้ย
โอ้โหแบ็คแมนมา
ต้องเดินตามเด้อ กูโดนเนี่ย
แค่ไม่ลดเลย
ก็เฮเลนนี่หว่า
ตาที่ดันเจอตัวแก้ทางซะด้วย ปั๊บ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 
Enemy ultimate.
ปั๊บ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 
เออตัวฮิวมันตายตายหาคู่ไปเลยไอ้เหี้ย
อืมแล้วก็
พรกูเอาเรื่องว่ะแต่ตายโอ้ไม่นะแครี่กูเรียก
ไม่เป็นไรอย่างน้อยอันนี้ยังโอเคอยู่ อืม ปั๊บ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 
ให้เวเลสทำป้อม
ที่ตานี่ออกตัดเลือดมันจะพอเลยนะแม่งดูเลือดเยอะเหลือเกิน ฝั่งตรงข้าม อืม โอ้ไม้อะเวรกรรม
ขอเรื่องอะไร
ไม่ไม่รู้รู้รู้ ปั๊บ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 ไปละ
ติวางดักไว้ก่อนเลย
โอเคขอกลับแล้วกันไปแล้ว
สี่ตัว
อืมคิดถูกว่าอะไรทุกกลับไปก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหให้กูเพิ่มอีกสักสแต็กอ่ะเรียบร้อย
ชิบหายกูเลนกู โอ้ยเชี่ยไม่ยังจะตายอีก
อ่าอ่าปรับปรับปรับอ่ะชิบหายแย่ละแย่ละโอ้โหโอ้โหโคตรแรง
แรงมาก
กันนะไม่แบบ โอ้
เราแต่ทูเลนนะเนี่ย
ปรับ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  อืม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 อย่าอย่าทำ murad กูอย่าทำ murad กูฮัลโหล ปรับ ปรับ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  ปรับปรับปรับ
อยากเรียกอันตีไปเรียกอันตีให้เพื่อนตีดาร์กแบบเดี๋ยวแม่งรู้อีก
อืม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 มามาเลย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  เฮ้ยแรด ตับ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  เรียบร้อย ไปเลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย เอ้ยแปลว่ามันจะกลับมา รู้ไปแล้ว จึบอ่าไปแล้วโว้ย อาจารย์ตัวเอง เฮ้ย อ้าวอ้าว กูเพิ่งรู้มาตีธรรมดาอะไรขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้กูออกจอกก่อคู่เลยกัน บับ
ตายห่าไปเถอะพี่ ตอนเกิดแล้วอย่างน้อยต้องให้ตอนเออตายห่าชนะเฉยเลยพี่
โอเค ชนะ
เกมพลิก บอกแล้วกู กูบอกแล้วตาเนี้ยแม่งต้องออกตัดเลือดช่วยไว้ไม่งั้นเพื่อนเล่นไม่ได้แน่
ดีนะเฮเลนเมื่อกี้กูฆ่าได้พอดีบรรลุตัวตัวที่กูเกลียดที่สุด
ๆฆ่าไม่ได้ชิบหาย ไม่ต้องแทงหรอก
โอ้ไม่ต้องห่วงมาเลยมาเปิบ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 ไม่ตายด้วยเป็นแย่แล้ว
เกมพลิกดิ พลิกแบบงง
พลิกพลิกไม่ใช่พลิกโดยใครอะพลิกโดยทอน
Three wishes, one shot.
อืม
Not bad if I say so myself.
ตอนนี่ แหละตัวดีเลย late game เมื่อไหร่แม่งอยากให้มันตายอ่ะ
ตายก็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 เกม
แต่แต่ไฟท์สุดท้ายอ่ะถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งพี่
อืม
พอมันมีตายเกิดพอดี
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้คือพี่ไอ้นี่ด้วยไง
อืม ล้วงเฮเลนได้อืม
เออใช่ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นในวันนี้ซึ่งสกอร์วันนี้ก็คือค่าหกตายหก assist สิบนะครับผมซึ่งก็อย่างว่านะก็โดนทั้งแบ็กแมนเดอทั้งฟลอเรนติโนก็ก็ก็คือเดี้ยงแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือเดี้ยงจ๋าๆเลยครับ เอาละครับถ้าถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนี้นะครับผมเจอกันครับผม